มีจักคน คนเดียวบ่ สองบ่ เออเดี๋ยวให้หลวงพี่ปวกซ้อมนาค มาเจ้าหรอกับแก่มาบ่นี่ <laughs> ไล่กับแก่ มันไปหาอันกินแมง <laughs> เดี๋ยวให้หลวงพี่ปวกเล่าอัน ซ้อมให้ พอได้แน่แล้วละมั้งเนาะ มีอยู่สอง พวกที่บวชก็ดี <laughs> บ่แม่นของง่ายเด้อการบวชนี่การที่สละตัวเองออกมาจาก ความผูกพันกับ ญาติกับพี่น้องพ่อแม่ลูกเมีย ทรัพย์สมบัติต่างๆมันบ่ยากมันมันบ่แม่นของง่ายบ่แม่นบ่ยากมันยากคือหยังงี้เด้ เออ แต่คนที่ตัดสินใจเข้ามาบวชได้ก็ ถ้าเราตั้งใจภาวนาอย่างเดียวก็ถือว่ามีชัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ่แห้งแล้วล่ะที่เหลือเหลือแต่ความคิด เหลือแต่ว่าความความผูกพันที่มันเป็นสัญญาอารมณ์ต่างๆที่มันข้องอยู่เกี่ยวอยู่อะไรอยู่เท่านั้น นั่นแหละจังว่า ที่เฮามาบวชนี่เฮามาหามรรคผลนิพพานนี่ หรือบอกภาษาโลกว่าการทำประโยชน์ คุณงามความดีนี่อย่าคิดเด้อว่าไผสิเห็น ดีด้วยกับเฮา อย่าไปเข้าใจเด้อว่าเขาสิ เห็นเห็นดีเห็นงามนำเฮา เออ การตรงว่างอย่างเดียวว่างตรงที่ว่า เฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อจะให้มันได้อะไรเป็นอะไร หรือทำเพื่อที่ให้คนมายกย่องว่าเป็นคนดีเด้ เออว่างออกให้เบิดการปฏิบัติธรรมทั้งเบิดนี่เพื่อไม่ให้ได้อะไรเลย ไม่ได้ให้เป็นอะไรเลยพร้อม บ่มีคำยกย่องสรรเสริญ บ่ได้ให้ ไปตั้งอิหยังอยู่หม้องหั้น บ่ได้เพื่อว่าบุคคลทั้งหลายจะมาเชื่อทำเชื่อตามเราทำตามเราเด้ เขาต้องว่างออกให้สิ้น นี่คือจุดที่ จุดว่างใจจุดว่างใจไว้ เพราะว่าบ่ว่ายุคใดสมัยใดก็ช่างเถอะคนที่ขัดขวางในการทำคุณงามความดี เออ บ่ว่าจะเป็น ความดีอันเป็นสาธารณกุศลและที่มันเป็นประโยชน์ต่อพวกเขาก็ช่างอันใดที่บ่แม่นประโยชน์โดยส่วนตัวเขาเขาบ่สนใจดอก ฉะนั้นเฮาต้องเบิ่งว่า ถ้าเฮายังมายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่นั้นเฮาก็ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด กับคนพวกนี้ ฉะนั้นจงอย่านำสิ่งทั้งหลายที่เป็นคำสรรเสริญก็ช่าง อย่านำมาใส่ใจนี่ติดดี เออแต่มันติดดีติดคนมักติดมักย่องสรรเสริญแล้วความเลวก็ติดมานำกันเพราะว่ามันคือสิ่งเดียวกัน เออมันเฮ็ดให้ จิตใจของเฮาไปข้องเกี่ยวอาลัยพัวพันกับความเจ็บปวดแสบร้อนภายในใจเฮาเองแหละ ถ้ามีคนย่องว่าคนดีคนสรรเสริญว่าดีอย่างซั่นดีอย่างซี่ล่ะ คนนินทามันก็มีเพราะว่ามันเป็นของคู่กัน เหมือนกันนั่นแหละกับเหรียญมันจะมีสองด้านทุกอย่างมีสองอย่างเสมอเด้อ เออ นั่นแหละมีสองด้านมีสองมุม สัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิ นั่นนะ ก็มีสองมุมแบบแบบนี้ เหรียญก็มีหัวกับก้อยแบบนี้มืดก็มีแจ้งเนี่ยเป็นของคู่ ฉะนั้นว่างให้มันเป็นกลางให้ได้ดีก็บ่เอาเลวก็บ่เอา นี่คือการว่างใจในการ ทำตัวเอง จังว่า มันมีทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละ ที่คนต่อต้านหรือขัดขวาง ต่อต้านก็ต่อต้านเขาเองแหละถ้าเฮาว่างใจเป็น เออถึงแม้ว่าจะมีอารมณ์อยู่ว่างลงตรงที่ว่าเราไม่ได้ทำเพื่ออะไรและเป็นอะไรนี่ไหม เออไม่ได้ทำเพื่อที่จะเอาดีไม่ได้ทำเพื่อที่จะให้คนมายกย่องว่าดี ไม่ได้ทำเพื่อที่จะให้บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งมาเห็นตามเราว่าดีนี่ไหม ว่างลงหมดนี่ว่างจนสุด แหละ ตัวนี้ครบ ถึงแม้ว่าความรู้สึกไม่พอใจ มีอยู่แต่ว่าขันติปรมังตะโปติติขานี่ เออความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่งข่มใจได้นั่นแหละ ขันติปรมังตะโปติติขานิพพานังปรมังวัฏันตินี่ขันติเป็นตบะอย่างยิ่งข่มจิตให้ออกจากอารมณ์ความรู้สึก ทั้งหลายได้ เป็นแนวเป็นเครื่องน้อมนำไปสู่ความดับทุกข์นิพพานก็ดับทุกข์นั่นแหละ เออ นั่นแหละดับดับอย่างดับความเห็นต่างๆดับความคิดเห็นต่างๆ เออความคิดเห็นของเฮาถ้าคนติดดี เออติดให้คนมาย่องเขาว่ากูเฮ็ดดีเด้กูเฮ็ดประโยชน์เด้ เออสูนี่มาจังซั่นจังซี่โมโหปนกันไปแล้วเห็นว่าล่ะ นั่นแหละว่าว่างให้เบิด จึงบอกว่าบ่ได้บ่ได้ง่ายเลยเด้คนสิบวช ถ้ามันง่ายมันก็บวชหลายคักแล้วต่อปานนี่ มีหมู่บ้านละยี่สิบคนอยู่บ่ บ่มีเด้ คนแต่ละหมู่บ้านหมู่บ้านคนเป็นหมื่นนี่เอา มียี่สิบอยู่บ่เบิดบ้าน เท่าใดสี่ร้อยห้าสี่สี่ร้อยสี่สิบเจ็ดอำเภอ จังซี่ สี่สิบแปดอำเภอสี่ร้อยสี่สิบแปดอำเภอ เออ อำเภอหนึ่งหนึ่งนั่นน่ะมันสิมีพอยี่สิบอยู่บ่มาคิดเบิ่งคักๆแล้วก็ดี เออ เบิ่ง บันทึกบัญชีภิกษุสงฆ์สองแสนกว่า แล้วคนเท่าใดนี่ เจ็ดสิบล้านประเทศไทยเจ็ดสิบล้าน แยกผู้ชายออกมาจากสามสิบล้านผู้หญิงไว้สี่สิบล้าน สองแสนนี่มันเสี่ยวกันอยู่บ่ ผู้ชายนี่สองแสนนี่เนาะ จังซั่นแล้ว แล้วก็จะเรียกหมู่ภิกษุทั่วประเทศไทยเฮานี่ ออกไปดูเลยบอกว่ามันมีพอยี่สิบคนอยู่บ่แต่ละอำเภอเนี่ยเรียกว่าจังซี่ล่ะ แล้ว เอาฮอดอำเภอพุ่นใส่โลดเฉลี่ยเบิ่งเด้อถ้าว่าบ่แม่น นั่นแหละ จึงเป็นของยาก จึงบอกว่ายากเด้อ ถ้ามันง่ายพญาค้อนก็บวชแล้วปาน <laughs> เออยังสั่นตัว มันบ่ได้ มันบ่ได้ง่ายเด้การข่มใจ ออกจากความผูกพันออกจากความอาลัย เออแล้วก็การที่สิมองลึกเข้าไปถึงเห็นความทุกข์อันเกิดจากความคิดความทุกข์อันเกิดจากความผูกพันความคิดอัน เกิดจากความเป็นห่วง เออโอ้สารพัด นั่นแหละถ้าบ่เด็ดบ่เดียวบ่เด็ดขาดอีหลี เป็นของทำได้ยาก ผู้หญิงก็บวชได้ผู้ชายก็บวชได้แบบนี้ เออผู้หญิงก็บวชซี่เห็นเด้ โกนหัว เออมาอดลองเบิ่งดู นั่นแหละ บวกเบิ่งแล้วมันพอสี่แสนบ่ต้องผู้หญิงผู้ชายสิเป็นนักบวชเนาะ จังซั่นล่ะมีแต่ชั่วคราวเอาตลอดชีวิตนี่แหม มันสิมีอยู่บ่ แม่นบ่ตลอดก็สร้างนะเดี๋ยวนี้ก็ดี สองแสน กว่า บวกกับผู้หญิงซะเอาเป็น สามแสน ซะ กับคนเจ็ดสิบกว่าล้านเนี่ยอันกว่าปลายมันก็ล้านแล้วเด้มันทำได้เออสมมุติว่าเจ็ดสิบกว่าล้านเอาสมมุติว่าเจ็ดสิบสองล้านมันมีพอสองล้านบ่นักบวชมันบ่มีเด้ เออแค่ สามแสน นี่นึงได้บวกทั้งผู้หญิงผู้ชายเด้นี่ เท่านั้น นั่นแหละจึงว่าเวลาเวลาเฮาว่างจิตว่างใจเฮามาทำสมาธิภาวนาอิหยังก็แล้วแต่ หรือเฮาสิสร้างกุศลใดๆก็ช่าง เอออย่าไปคิดว่าผู้อื่นสิมาเห็นดีกับเฮา นั่นแหละเครื่องทดสอบ จากบ่ล่ะทดสอบใจเจ้าของเอง ถ้าเฮาบ่มีความหวังความปรารถนาแม้กระทั่งความสุขใดๆเนี่ยเฮาก็บ่ปรารถนาอยู่แล้ว ความสุขความยินดีหรือจะให้ผู้อื่นยินดีด้วยเนี่ยบ่มีความปรารถนาเนี่ยมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเด้ เข้าใจบ่ล่ะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถึงเขาสิมาขับไล่เฮ่เฮ่เฮ่อยู่นี่ถึงครั้งที่สิบหก ครั้งนี้ใหญ่สุดเพราะว่ามาเบิดทุกหน่วยอันราชการเพราะจากการยุ่งๆนั่นแหละ เฮาบ่ได้ตื่นเฮาบ่ได้ย้านเด้อ ราชการกับคน มันก็ตายคือกันนั่นแหละนะ เออมึงสิมาบัญญัติ อันพระวินัยแทนพระพุทธเจ้าว่ากูเฮ็ดผิด มันมีทางจังไดมันก็อยู่ในกรอบพระวินัยนั่นแหละเครื่องรักษานักบวชคือพระวินัยนั่นเองฉะนั้นนักบวชจะต้อง ทำตามพระวินัย ยังก็เฮ็ดเฮาบ่ได้ดอก ภาษาสำนีนะ เออ คนมันบ่ย้านตายมันเลยตายคนมันตายเข้าใจว่านี่ มันเลยบ่มีอิหยังเฮ็ดได้ เฮาก็หัวเราะยิ้มร่าเริงคือเก่าหั่นแหละซื่อๆอยู่ ตลกและสงสารเข้าใจว่าล่ะ ขำ โอ้เขาทำลายตัวเขาเองเด้มันทำลายเฮาเด้ มันหยุดยั้งบ่ได้ดอก หยุดเฮาบ่ได้ดอก ใจเฮาแท้ๆสิผู้ใดมาคุมเนาะ เห็นบ่ล่ะ เฮาก็คุมเฮาพอแห้งแล้ว คือบ่คุมเจ้าของบุ เพียงสั้นแหละ เขาบ่เคยสิคิดผิดพัฒนา ยากเด้คนที่สร้างกุศลความดีนี่ยาก สำหรับโลกสำหรับเฮาบ่ยากนะ สิสร้างคุณงามความดีทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นบ่ว่าสิเป็นประโยชน์ทั้งอาอาศัยเครื่องนุ่งห่มเครื่องอาหารที่อยู่อาศัยในอำนวยความสะดวกต่างๆที่จะทำเพื่อผู้อื่นเป็นของยากที่สุดเด้อ เออ นอกนั้นมีแต่ทำเพื่อตัวเอง แต่ว่าทำเพื่อผู้อื่นนั่งสับลาบอยู่นี่มันก็บวชเบิดละตัวนี่เนาะ แม่นบ่ล่ะอันนี้เฮ้ยลูกกูเมียกู อยู่หั่นแล้วเฒ่าแต่เสะอยู่เบิดทุกคนแล้วก็ยังห่วงอยู่นี่ธรรมดาบ่ จังซั่นเด้ นั่นแหละ มันแม่นของง่าย จะว่างใจเป็นกลางเลยเราไม่ได้ทำเพื่ออะไร นั่นแหละ แบบอย่างแนวทางพุทธเจ้าเฮาก็ว่างไปแล้ว เฮาบ่ได้เศษเสี้ยวหนึ่งของพระองค์ดอก สมัยแต่เพิ่นเป็นพระโพธิสัตว์ก็เลย พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายไม่ปรารถนาเลยว่าจะไม่มีมารมาขัดขวาง ย่อมมีมารเป็นธรรมดา เนี่ยพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายไม่ปรารถนาเลยว่าจะไม่มีอุปสรรคและภัยอันตรายใดๆ ย่อมมีภัยอันตรายทั้งสิ้นทั้งปวงอยู่แล้วเนี่ย ถ้าไม่มีมารถ้าไม่มีภัย นะปัญญาจะเกิดขึ้นได้อย่างไร นี่มันเป็นธรรมดาเด้ นั่นแหละไม่ปรารถนาเลยว่าจะไม่มีโลกไม่ปรารถนาเลยว่า จะให้คนมาเคารพนับถือและกระทำตามบ่ปรารถนาเลยเด้ แต่เพิ่นก็เฮ็ดไปของเพิ่นนั่นนะธรรมดาบ่ แต่สิ่งที่ พระองค์ทำไว้แล้ว เออเรียกว่าทางทางเตียนโล่งแล้วเฮานี่ซ้ำเดินตามทางลาดยาง คือบ่ทำตามโลด แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละวิธีแนวปฏิบัติเพิ่นวางไว้ให้เบิดแล้วเออพระองค์ทางทางไว้แล้วเด้ป่าอันใดที่มันรกชัด ทางไว้แล้วบอกอย่าคิดอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้อย่าพูดอย่างนี้ ทำตามนี้แน่บัดแต่เฮ็ดนำไปแล้วมันก็แล้วเด้ล่ะ บ่ได้บุกป่าฝ่าดงคือเพิ่นเด้ บ่ได้ขึ้นเขาลงห้วยว่ายน้ำแม้กระทั่งวิ่ง พา ถนนที่มันเป็นมีขวากมีหนามมีแก้ว บาดตีน พา ทานไฟทานเพิงคือเพิ่นได้ ลอยน้ำ ที่มีแต่คลื่นอย่างใหญ่แม้กระทั่งฟังก็บ่เห็นนี่เพิ่นข้ามมาได้เบิดล่ะ แล้วเพิ่นมาบอกวิธีเฮานี่แหม เอออานาปานสติ ฮูดังส่ำนี้หนึ่งไหมนี่แหมวิธีมันแหมลัดสันลัดสัน นั่นแหละ ควบคุมความคิดเจ้าของสังเกตความคิดเจ้าของ ให้อยู่ในลมหายใจให้ได้นี่แม้วิธีมันง่ายค่ะก็ได้บัดนี้แล้วเฮาสิเฮ็ดอยู่ไสก็ได้ตัว เออบ่ได้แม่นว่าสิปีกหลีกเลี่ยนออกมาดอก แต่ผู้ที่ฝึกดัดตนเองแล้ว อืมอย่าคิดว่าบ่มีเวลาแต่มันหายใจอยู่มันเป็นหยังสิบ่มีเวลาเด้อ หูดังก็อยู่นำเจ้าของก็แท้ไผไปบีบมันไว้ แต่ว่าแม่นเจ้าของไหมเนาะ เออความคิดก็ของเจ้าของหูดังก็ของเจ้าของ เอออากาศก็เป็นของ สาธารณะ นั่นแหล้ว ไผสิมาบังคับเฮาได้ก็ครับเฮาก็ต้องบังคับตัวเฮาเองก็ วิธีมันก็ง่ายแล้วที่เพิ่นบอกเฮานั่นน่ะ <coughs> เป็นผู้มีสติระลึกนึกถึงรู้หรือรู้สึกอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกมันเผลอไปมั่งก็ดึงมาไหมก็คิดเข้ามาไหม ตั้งแต่คิดเรื่องอยากได้อยากดีอยากรวย สั่งผู้นั้นมักอีนี่นั่นน่ะ มันก็ยังคิดได้เบิดมือเบิดคืน เนาะ คิดเข้ามาอยู่กับลมหายใจเย็นวืดๆเข้าออกเข้าออกอยู่นี่มันเป็นหยังสิบ่คุ้มได้เลยนี่ และวิริเยทุกขมุจเจติบุคคลทั้งหลายย่อมหลุดพ้นด้วยความเพียรความพยายามของตนเอง ขันติปรมังตโปติตขาความอดทนอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่งต่ออารมณ์โลกที่เข้ามากระทบอารมณ์บ่พอใจนั่นแหละ พอใจก็คือกันเด้อเสมอกันเด้อพอใจก็ไม่พอใจนี่ เออ มีผลเสมอกันคำพ่อว่าพอใจกับไม่พอใจนี่ มีผลไปเกิด เออหรือเกิดเป็นหยังกะสร้าง ผลของความไม่พอใจหรือผลของความพอใจแต่พอใจแบบโลกโลก อบายน้ำกันคือเก่า เนี่ยนังสั้นเด้ จังว่าบังคับตัวเองบังคับความคิดตัวเอง เจริญสติสติแปลว่านึกแปลว่าระลึกแปลว่าคิดถึงแปลว่าคิดฮอด คิดฮอดลมคิดถึงลม พอคิดถึงบ้านมันยังคิดถึงได้ไหม เออแม่นบ่ล่ะ ตานพญาควานมาฮอดวัดแล้วยังคิดฮอดเมียอยู่ ทั้งๆที่บ่เป็นแต่คิดฮอด อืดหืดอยู่โอ้ยอีนางพันธุรัตใหญ่ <laughs> เออ ยักษ์ขมูขี่ยักษ์ว่านั่น จังซั่นแล้วก็ยังคิดถึงได้แต่คิดถึงลมมันยังคิดถึงบ่ได้ และเพิ่นถางทางเพิ่นถากเพิ่น ขจัดปัดเป่า พายุลมร้ายแรงเพิ่นก็ปัดให้เฮาแล้ว เออ ขวากน้ำมันก็ปัดให้เฮาแล้วโตเฮาเองเหลือแต่โตเฮาเองเฮ็ดน้ำเพิ่นนึงเด้ เออแต่เพิ่นก็บ่บังคับไผดอก เพิ่นบ่ปรารถนาเลยว่าจะมีใครมาเคารพศรัทธาหรือกระทำตาม เออบุคคลผู้นั้นก็ย่อมรู้ย่อมเห็นด้วยตนเองนั่นแหละ เพิ่นก็วางคำสอนไว้แล้วเนี่ย เบิ่งคำเว้าของเพิ่นแน่อย่าเชื่อแม้ว่าเรา ตถาคตว่าเป็นครูของเธอป้าตรงนี้ธรรมดาบ่บ่ได้บังคับผู้ใดมาเชื่อเด่นแหม บัดนี้คนมันหาทางออกจากความทุกข์หาทางออกจากกังวลบ่ได้ คิดไปถึงสิ่งที่เพิ่นเว้าเอาไว้เฮ็ดตามสิ่งที่เพิ่นเว้าไว้ แสดงไว้บัญญัติไว้ เออ เฮ็ดไปแล้ว บุคคลผู้นั้นก็เข้าไปรู้ไปแจ้งไปเห็นไปได้ความรู้สึกด้วยตนเอง กับบุคคลผู้นั้นก็หลุดพ้นด้วยตนเองนี่แหละ เออเพิ่นบ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเด้พระศาสดานี่ เออเราตถาคตไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับพวกเธอหรอกนี่มันมันเป็นธรรมดาเด้ พวกเธอทั้งหลายกระทำเองก็ย่อมรู้เองเห็นเองแม้นไม่กระทำเองก็เป็นเรื่องของเจ้าของเองเนี่ยทำเองก็เป็นเรื่องของท่านไม่ทำเองก็เป็นเรื่องของท่าน มันบ่ธรรมดาเด้แนวนี้อ่ะพอ